วันนี้จะพาญาติโยมมาชม แท่นพระที่ ทำไว้ในศาลาเนาะในกุฏิไม่ใช่ศาลาในกุฏิ กุฏิหลังใหญ่ที่วัดประโดก พระคุณเจ้าทุกรูปก็จะมาสักการะบูชามาทำวัดเช้าทำวัดเย็น อยู่ณสถานที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมี พระบรมสรีริกธาตุด้วยนี่นี่ นี่ เลยนี่เลยนี่นี่นี่ พระบรมสรีริกธาตุ นี่นี่ นี่นะโยมนะนี่นะนี่นะนี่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  เนี่ยแต่มองไม่เห็นโยมมองไม่เห็นนิดเดียวเป็นเม็ดน้อยแนงเท่ากับเม็ดงานี่แหละโยม เอาตั้งอยู่ข้างในนี่แหละเนี่ยมองไม่เห็นนะโยมถ้าได้เห็นเป็นภาพร่วมประมาณนี้ เนี่ย ส่วนแท่นพระก็ประมาณนี้นี่เห็นไหม อ๋อไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดาสวยงามตาม ยุคตามสมัย ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นเจ้าอาวาสรูปที่สองนะที่สร้างวัดนะโยมเนี่ย หลวงพ่อปุ๊กชื่อหลวงพ่อปุ๊ก นี่หลวงพ่อปุ๊กรูปที่สองอยู่ในสมัยรัชกาลที่5นะโยม ส่วนรูปแรกเนี่ยไม่มีใครจำได้แต่ มี รู้ว่ามีรูปแรกก่อนหลวงพ่อปุ๊กอีกรูปหนึ่งแต่ไม่มีใครจำได้ประวัติเป็นไปยังไงก็ไม่รู้ ก็เลย มีแต่ หลวงพ่อปุกเนาะเป็นรูปที่สองมาตั้ง ไว้เพื่อให้ลูกหลานระลึกนึกถึง บรรพบุรุษ ที่มีพระคุณ เป็นปูชนียบุคคล เป็นบุคคลที่เคารพที่สักการะบูชา ไว้เพื่อให้ลูกหลานได้มากราบสักการะมาบูชากัน ถ้าไม่มีนี่มีภาพเดียวนะมีภาพเดียวด้วย ภาพนี้ภาพเดียวเท่านั้น เหรียญหลวงพ่อปุกรุ่นแรกนี่โอ้โหสุดยอด มีเหรียญด้วยนะโยมนะมีเหรียญด้วยสร้างประมาณปีเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ทันดอกก็ลูกหลานสร้างนี่แหละก็น่าจะประมาณปี117ประมาณนี้มั้ง ได้ยินแต่เขาพูดแว่วๆประมาณปี17หรือปี15นี่แหละ ไม่แน่จริงไม่แน่ชัดตรงนี้แต่มีเหรียญด้วยนะมีเหรียญด้วย ชื่อเหรียญหลวงพ่อปุกเลยเหรียญรุ่นแรกด้วยนะ พิธีใหญ่ เนี่ย ปุ๊กหลวงพ่อปุ๊กนะ ส่วนพระประธานก็มีประมาณนี้นะโยมนะเนี่ยเห็นไหม ที่ไว้ให้พระคุณเจ้ากราบสักการะบูชา ถามว่าพระประธานเป็นอะไรเป็นพระประธานเป็นตัวแทนของพระศาสนานะเป็นองค์ประกอบของพระศาสนานะโยมนะ อย่าบอกเหมือนกับบางคนว่า พระเป็นเรื่องที่ มันไม่มีประโยชน์อะไรเนี่ยมันไม่ใช่นะโยม เราต้องเข้าใจว่าคำว่าศาสนาเนี่ยมันต้องประกอบด้วยองค์สี่ เรามาพูดมุมใดมุมหนึ่งไม่ได้ ประกอบด้วยองค์สี่มีอะไรบ้างมีศาสนา ศาสนธรรมศาสนทายาทศาสนสถานและก็ศาสน วัตถุนั่นเอง มันต้องมีองค์ประกอบมันไม่ใช่มาโดดๆมาเดียวๆไม่ได้ มีแต่ธรรมอย่างเดียวจะมาอยู่ยังไงเราใครจะรู้เหรอมันต้องมีศาสนทายาทเป็นผู้เผยแผ่ มีศาสนทายาท กับศาสนธรรมอย่างเดียวมันจะอยู่ได้ยังไงเหรอจะไปนอนตอนไหนไปหลับตอนไหนมันก็ต้องหาที่วัดดังนั้นวัดนั้นจะต้องมีเอกลักษณ์เป็นศาสนาของตัวเองเช่นมีโบสถ์มีพระวิหารมีลานมีเจดีย์ มีอะไรเป็นที่สักการะเราก็มีพระพุทธรูปนี่แหละที่เราเคารพนับถือกัน แต่ครูบาอาจารย์บางรูปบอกว่าไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระแต่มาดูวัดครูบาอาจารย์โอ้โหใหญ่โตมโหฬาร แม่พูดเอาแต่ ใจตัวเองโอ้โห ไม่อยากจะเหลาแล้วเดี๋ยวจะน้ำตา เดี๋ยวว่าจะไปคัดขาครูบาอาจารย์อยู่ยาก <laughs> จะพูดมุมไหนมุมหนึ่งของศาสนาไม่ได้ เรามันไม่ใช่รู้แต่เพียงผู้เดียวเรารู้ คนอื่นเขาก็รู้ มีฟ้ายังมีดินนะโยมเนาะไม่ใช่มีฟ้ามีเหนือฟ้านะมีฟ้าเหนือฟ้านะมีฟ้ายังมีดินอยู่ ฟ้ามันอยู่ได้ก็เพราะมีดิน ดินมันอยู่ได้มันเพราะมีฟ้าค้ำจุนซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่ามีแต่ธรรมอย่างเดียวมันต้องมีศาสนาวัตถุด้วยมันต้องมีศาสนสถานด้วยและมันต้องมีศาสนาทายาทด้วยนี่ อย่าเคลิ้มอย่าเคลิ้มนะโยมญาติโยมอย่าเคลิ้มนะทุกอย่างมันต้องมีเหตุและปัจจัยของเขา เนาะ นี่เป็นอ้าวเรามาพูดเรื่องอะไรเนี่ย ไม่ใช่มา พาญาติโยมมาฟังพระประธานที่วัดประโดกเหรอทำไมมาพูดอะไรเรื่องธรรมะธรรมโมนู่น อ่ะก็ไม่เป็นไรนี่มันเป็นสาระสำหรับเราท่านทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธเนาะโยมเนาะ โยมอย่าลืมนะว่า ศาสนาไม่ใช่มีแค่ พระพุทธพจน์อย่างเดียวเราต้องเข้าใจอย่างนั้นด้วยอย่าคิดว่ามีแต่ตัวเองก็แล้วกันเด้อญาติโยมเอ๋ย มันต้องมีองค์ประกอบด้วยนะ ในคลิปนี้พาญาติโยมมาฟังสำนีละโยมเนาะ สาธุสาธุ